สวัสดีค่ะตลอดทัวร์นะคะกับแหม่มภาวดีแล้วก็น้อง
ต้อยเพชรสวง
ค่ะ แล้วก็สบายดีทุกท่านนะเจ้าน้องแหม่มมื้อนี้ก่อนจะกลับก็เป็นธรรมเนียม
เป็นธรรมเนียม
พาแขกมาอย่าง นี่คือวัดศาลากูแก้ว
ขอบใจ
เอามาฝากท่านผู้ชมที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้เพิ่นได้ปั้นเป็นพญานาคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดหัวบ่เจ็ด
พญานาคเจ็ดหัว
เจ็ดหัวเนาะเอามาฝากท่านผู้ชมทั่วโลกเลย ถ้าผู้ใดกดไลค์ก็ขอให้โชคดีเนาะขณะทำรายการอยู่ก็มีพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาจากที่ไหนกันคะ
มาจากกรุงยะลา
ยะลา
ใต้ใต้
ก็ขอต้อนรับเข้าสู่อีสานนะคะ
ครับครับขอบคุณครับ
มาบ่อยไหมคะมา
ผมมาหนองคายนี่ผ่านไปทางนู้นเยอะผ่านไปทาง
มาจากคณะไหนเอ่ย
มาจากสปต
สอบต
ศูนย์อำนวยการหน่วยเจริญภาคใต้ครับ
สมุทร อืมมีโอกาสจะไปเยี่ยมที่ภาคใต้นะคะ
ยินดีครับสปตเลย
ขณะที่ขณะที่ชมกำลังถ่ายทอดสดอยู่นี้ก็มีพี่น้องจากภาคใต้บ้านเรานะคะ
ภาคใต้
ก็ขอให้เที่ยว
สุดสุดแดนสยาม
นะคะแล้วมานี่กี่วันคะ
ครับยะลา มาที่นี่แล้วก็พรุ่งนี้จะเข้าไปเวียงจันทร์
อ๋อ
นี่มาจากศูนย์อำนวยการหน่วยนะพาข้าราชการ
นี่ก็พี่น้องเวียงจันทร์มาจากสารเวียงจันทร์
พา พาข้าราชการ หน่วยงานแต่ละหน่วยงานดีเด่น
อ๋อ
มาดูงานแล้วก็เข้าไป
ค่ะก็ขอให้มีความสุขนะคะ
ครับขอบคุณมาก
ในบุญกันเยอะขอบคุณนะคะ ที่ได้มาเที่ยวอุดรธานี
ครับ มามาน้องถ่ายรูปไปหน่อย
ไปเมื่อนี้ไปอุดรธานีหรือยัง
อ๋อถ่ายอยู่
ไปหนองคาย ไปวัด ภาษาหรือยังคะ เดี๋ยวก็ไปตาม
โอเคครับ
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับโชคดีครับโชคดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเมื่อกี้จะถ่ายรูปใช่ไหม
น่าถ่ายรูปหน่อย
มามามาค่ะตรงนี้ดีกว่า
มา เออได้เห็น
ค่ะ
เชิญครับ
เชิญค่ะอ่าถ่ายถ่ายฟรีนะคะ
เชิญครับ มาถ่ายกับนักข่าว
ถ้าไม่ถ่ายจะถูกปรับ
ทำข่าวหน่อย มาทำข่าวเชิญครับสวยสวยสวย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะไปอเมริกาทั่วโลกเลยค่ะ
ทั่วโลกใช่ไหมอ๋อทั่วโลก ทั่วโลกนะครับ
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
แล้วก็กล้องน้องมั่ง
ดูนะครับ นะครับหนึ่ง
ผมก็ถ่ายอยู่
สองสาม สวยครับ
ขอบคุณมาก โอเคขอบคุณครับ อะไรน้องลาวใช่ไหม
เรามาจาก
เรื่องอะไร
จริงๆแล้วเรามาจากสหรัฐอเมริกา
เวียงจันทร์อ๋อแล้วพรุ่งนี้ก็ไปเวียงจันทร์
พ่อแม่มาแต่ภาคเหนือมาแต่ซำเหนือ
เมื่อวานก่อนก็เพิ่งไปมา
ซำเหนือเมื่อก่อนผมขี่มอเตอร์ไซค์จากนู้นไปลาวไปหลวงพระบางอ่างขางปีที่แล้ว
อ๋อ
ธันวาพอดี ไปไปบิ๊กไบ
ค่ะ
บ้าน
บิ๊กไบ
ซำเหนืออยู่ใกล้หลวงพระบาง
ใกล้หลวงพระบางใช่ไหมเออใช่
แต่ ย้ายไปอยู่อเมริกาแล้ว
อเมริกาอ๋อ
เดี๋ยวตอนไหนสวยก็
แล้วมายาม
เข้าไปนานหรือยังอะ
แชร์กับเพื่อนๆทั่วโลก
ไปได้สามสิบกว่าปีแล้วแต่มายามเอื้อย
สามสิบปีแล้ว อ๋อมามาเยี่ยมมาเยี่ยมอ๋อ
แต่แม่ละ ถ้ามีโอกาสไปเยี่ยมอยู่เท็กซัสโอ้
เท็กซัสอ๋อ
แม่นละ
อยู่แค่น้องก็อยู่เซ็นทรัลอันนี้
เท็กซัส
พาพวกเราไปอยู่มั่ง
อันนี้
ไป
อยู่
มาจากแคลิฟอร์เนีย
ไปเยี่ยม
แคลิฟอร์เนีย
ดาราส่วนส่วนส่วนใหญ่จะอยู่แถวฮอลลีวูด
ฮอลลีวูด
ถ้าอยู่ไกลเดี๋ยวไม่มีงานทำ ต้องอยู่ฮอลลีวูด
ฮอลลีวูดนะ
พี่สาวเขาเป็น
อย่าลืม
พี่จะ
อ่านักร้อง
ถ้าไปดูงาน ถ้า
นัก
ลอง
ไปดูงานอย่าลืมไปที่นั่นนะ
ร้องอีสาน
ลองลองอะไร
ไปอยู่อเมริกา
ชื่อชื่อแหม่มภาวดีค่ะ
เป็นผาดีอันนี้อ่ะ
ค่ะ ชื่อแหม่มภาวดี
น้องน้องมีครอบครัวที่โน่นด้วยเลยคะ
ค่ะก็ไปไปมามาแม่อยู่นี่นะคะ
ลองร้องอื่นสักหน่อยดิ
เอาเพลงอะไรดีเพลงใหม่ล่าสุดไหมเพลงลาวนะ
เสียง อ่าใหม่ล่าสุดอ่าเพลงเรา
ถึงเป็นบ่าวแก่จะดูแลเจ้าอย่างดี
อ๋อ
หน้าตาสดใสแบบนี้ ห้าหกสิบปีคอยจะหับไว้ บ่ได้ลวงหลอกบอกออกจากหัวใจ ถึงจะแก่เพียงใด ค่อยหับเจ้าได้ เสมอ
โอ้สุดยอด
นี่ครับขอเสียงตบมือหน่อย
ชุดใหม่ล่าสุดชุดที่หก
สุดยอด ใช่ไหม ที่หก
ถ้าไปที่ประเทศลาวโทรขอได้
เอาเอาเจ้าพ่อเฟซบุ๊กหน่อยพี่
ใช่ เฟซบุ๊ก
เจ้าพ่อเฟซบุ๊กเหรอ
เราเรา
โอ้ย
อย่าพ่อเฟซบุ๊ก
ไปลองที่อเมริกา
เราอเมริกา
ไปไปดูในยูทูบ
คนลาวเขารู้ทั่วกันแหละ
ยูทูบ
แต่ถ้าเป็นเพลงใหม่ของแหม่มแหม่มภาวดีค่ะ
ชื่ออะไรอะคะ
แมมพาวดี
ถ้าเป็นเพลงไทยนะคะมีภรรยาหรือยังคะ
มีแล้วครับ
น้องรับบ่ได้เพราะอายนั้นมีเมียแล้ว
อื
เนี่ย
มอ๋อ
เอาแค่นี้แหละ
เสียงสุดยอด
เพราะว่าฟังฟังฟรีถ้าจ่ายตังค์แล้วจะได้ฟังทั้งเต็ม
โอเคโอเค
โอ้โหได้ทิปด้วยฮะโอ้ได้ทิ
It's work.
ป
Thank you so much.
มาให้เลยบัตร
น้องอันนี้รับได้อยู่
ไม่เป็นไร
น้องรับบ่ได้เพราะอายนั้นมีเมียแล้ว
ครึ่งท่อนนะเต็มเพลงต้องสองร้อย
บ่ต้องมาเว้ามาแซวมันบ่แม่นแนวเท่าใดดอกเด้อ
อืม
เจอกันซึ่งหน้า
นักร้อง
มันมันร้องไม่ออกไป
อีกอีกร้อยหนึ่งอีกร้อย
ใช่มีจู
สีม่วง
หนึ่ง
นจูน
ถ้า
เออ
มัน
มีจูนจูนอีกจะ
จูจูเลยนะ
มันเป็นยังไงเราไม่รู้เป็นไรเนี่ยไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้เป็นยัง
เออ
โอ้
เออ
มันลืมเนื้อไปเลยอ่ะ
ให้เปลี่ยนสี
ไม่
ใช่ไหมรอเลยนะค
ใช่ไหมพี่
ไม่
ะ
ไม่แบงค์แบงค์เขียวไหม
สีสดไปใช่ไหม
อุ้ยมาแล้วตบมือตบมือ
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
อะไร
อันนี้รับได้อยู่
เออ
ถ่ายฟรีนะคะแต่เวลาร้องเพลงต้องจ่ายตังค์นะคะ
แม่มภาวดี
เป็นฟังดี
หัวผู้อื่นบ่ซื่อในหัวใจน้อง เป็นสู่มือสองคำน้องบ่ดีว่าสัว บ่เอาบ่เอา
น้องน้อง
หัวเขาอย่าเบาไปทั่ว
ไปไปลูกสิ
หาเรื่องปวดหัวให้เจ้าของน้องนั้นบ่เอาจริงไหมพี่รับไม่ได้ หัวชาวบ้านไม่เอาค่ะรับบ่ได้ เป็นกิ๊กน้องก็บ่เอา หัวเขาบ่เอาดอก
ยอดเลยเนาะ
ขอบคุณนะคะพี่น้องชาวใต้เนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้
ผัวเขาบอกค่ะน้อง
หัวบุญธรรม
ผัวไม่เอา
หัวเขา หัวเขาไม่เอาอันนี้เป็นเพลงอีสานพี่
หัวหัวมรดก
ยังไงก็อย่าลืมคลิกไป YouTube แหม่มภาวดีชื่อเพลงว่าน้องรับบ่ได้พระอ้ายมี
ค่ะ
เดี๋ยวมาถ่ายกับพี่
เมียแล้ว
จ้าโอเค
นะคะ
เดี๋ยวถ่ายส่วนตัวดิถ่ายส่วนตัว
โอ้ได้ค่ะ
ติดใจติดใจ
น้องรับบันได
อ่าอ่า
รับบ่ได้
โอเค
โอเคแล้วเจอกัน
รับบ่ได้แม่บ้านชื่อคนนี้นะระวังไว้ด้วย
หลีกไปเลย
คอขาด
หนึ่งสอง โอเคหนึ่งสอง
โอเค
เยี่ยมครับ
ครับ โชคดีครับอ๋อเชิญครับเชิญครับโชคดี
ถ่ายฟรีนะคะถ้าจะร้องเพลงเสียตังค์ค่ะ เพราะเมื่อคืนนี้ไปร้องหมอลำซิ่งสองวันสองคืนเสียงหายหมดเลย
โอ้สูสีกันเลยสามคนเลย
หน้าคล้ายกันเลย มีหูขวาข้างเดียว
ความสวยความสาวทั้งสองอย่างสี
อาแถมให้กันละกันเพลงใต้เนาะ คนใต้มาเดี๋ยวแถมให้
เอาเอา
เห็นแต่เบอร์โทรคนโทรไม่รู้อยู่ไหนนะเพลงนี้เพลงใต้ไม่ใช่เหรอ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวมองกล้องแป๊บ
เอาเลยครับ
มีโอกาสไปเที่ยวฮอลลีวูดอย่าลืมแวะไปนะ อเมริกาค่ะ ไม่ใช่โชคดีนะคะ ขอบคุณที่มาแวะ หนองคายนะคะ
ถ้ามีโอกาสจะไปเยี่ยมนะ
เดี๋ยวนายกพาไปฮอลลีวูดที่บ้านเรา
ขอขอขออีกสักลูกหนึ่งก็ได้ค่ะ
เออท่านนายกจะจ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวค่าตัวนี้คุยกับผู้จัดการ สวัสดีค่ะ
แต่ว่าเขาไปสตูลต้อง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ มีแดนเซอร์ให้ด้วย
ตรงนี้สวยมากหนึ่งสอง
เป็นโรงงานมันขึ้นนายกที่
โอเคสวยอยู่ตรงนี้
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับโชคดีโชคดี
ท่านท่านท่านนายกจะจ้างไหมคะ
โอเค
อ๋ออ๋อเอง
ขอบคุณนะคะท่านขอบคุณค่ะ
มั่งดิ เอา
เอามา
เอารองนายกต่อ
ท่านรองนายกขอบคุณค่ะ
แป๊บนึงต้อง
ท่านรองรองนายกมาจากยะลานะครับ จากปากใต้
จากปากใต้หมดเลยค่ะ
ใต้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาต
แล้วไม่มีใครนะ
ไม่ได้เข้ากลาง
เออขออนุญาตต้องเสียนำบัตรแล้วนะคะรอบสอง
ถ้าตรงกลาง
เข้ากลางแล้วเข้ากลางแล้วพี่รบกวน
เดี๋ยวปีหน้าจะไปเล่นด้วยนะ
ได้ค่ะ
เข้ากลางแล้วอ่ะสวยโอเคค่ะ หนึ่งสองสาม
ขอนำบัตรใครสักคนเลยเสียจะไปหา
ขอบคุณค่ะ นำบัตรเบอร์พี่ไม่มีนำบัตรอ่ะ
ใครมีนำบัตรเอาไว้
เฟซบุ๊กก็ได้ มีแต่เบอร์
เฟซบุ๊กเดี๋ยวเผื่อปีหน้า
ต้องหาทัศนี
เอาเบอร์ไว้
เอาเบอร์ไว้
ผมผมพินิจอยู่หาดใหญ่สองประตู
อ่ะถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้เออ
ศูนย์แปดเก้าโทรไปเลย
อ่ะพูดเลยจ้าเดี๋ยวมีโอกาส
เออโทรการลงไปเที่ยว
จะได้ลงไปเที่ยวนะคะ
บอกเลยครับ
ศูนย์แปดเก้าหกห้าห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสี่พินิจหาดใหญ่บิ๊กไบค์
พินิจหาดใหญ่บิ๊กไบค์ครับขอบคุณครับ
บิ๊กไบค์
บิ๊กไบค์แต่ว่า
ถ้ามีโอกาสจะไปเที่ยว
ยินดี ช่วงนี้ต้องไปต้องไปเที่ยวอันดามัน ไป มันมีพักพวกอยู่ที่เพื่อนกันเจ้าของรีสอร์ทที่นั่นเกาะไหเกาะไหรีสอร์ทนี่สวยมาก แฟนตาซีรีสอร์ทเจ้าของเขา เพื่อนกัน ถ้าโทรไปบอกหรือบอกให้ แล้วก็ที่หนึ่งคือที่ ที่หลีเป๊ะ เพื่อน
ต้องต้องไปเที่ยวหน้าเพราะพวกเราจะกลับมาลืน
เนี่ย ไปไปช่วงนี้ดี อากาศดีอันดามันสวยทะเลสวยมาก
โอกาสหน้าปีหน้า
เคยได้ยินในหนังอะอันดามัน
เออสวย
ใน ในละคร
เออเออในละครไปดูแต่สวย
ค่ะ
ไอ้ที่ หลีเป๊ะหลีเป๊ะสวยมาก นั่งเรือจากสตูลไปประมาณ ไม่ไม่เท่าไหร่
จ้ะ
ถ้าจะไปก็โทรไปบอกผมจะบอกเพื่อนให้
ได้ ได้ค่ะ
แล้วที่เกาะไหเนี่ย ไอรีสอร์ทเขาแฟนตาซีรีสอร์ท เพื่อนกันก็เปิดรีสอร์ทมีฝรั่งเยอะฝรั่งเยอะมากตรงนี้
ยังไงขอบคุณนะคะขอ
ยินดีโชคดีครับก็เจอกันครับสวัสดีครับ
ขอเนี่ยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ต่อยอดนะคะ <laughs> คุณผู้ชมคะเห็นบรรยากาศสดๆเรามาแชร์ด้วยกันแล้วก็พี่น้องชาวลาวนะเนาะ
ได้ครับ
นี่ลาวเพิ่นบอกว่าจะเป็นคนไทยคนลาวก็สามารถทักกันได้แล้วก็ถ่ายรูปนะแม่มก็ เป็นศิลปินเมื่อเพิ่นขอเสียงเขาก็ต้องให้แล้วเพิ่นก็ยังให้ทิปอีกอ่ะขอบคุณ ท่านใดก็ขอให้โชคดีนะเจ้าบ๊ายบาย